สวัสดีครับโป้ผมป้องแล้วก็เกม Cookie Run OvenBreak กับช่อง SunnyLiu นะครับ วันนี้ก็หลายคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเอ้ยอีกไม่นานนี้จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับคุกกี้นางฟ้าทะเลไม่ว่าจะเป็นการอ่ะผมว่าแน่นอนมีการปรับความสามารถแน่นอนละหนึ่งแล้วก็สองก็คือเพิ่มระบบ candy พิเศษของตัวมันเอง แล้วก็เพิ่มสัตว์เลี้ยง combo bonus ของมันเพิ่มขึ้นมาในอนาคตใช่ไหมครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันจะเทพแน่ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเทพขนาดไหนขนาดไหน อาจจะแบบว่าโหดีดไปอันดับหนึ่งของเกมก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับแต่ต้องบอกก่อนว่าณตอนที่มันยังไม่อัปเดตเนี่ยหลายคนก็น่าจะทราบว่ามันเป็นคุกกี้ที่กากมากนะครับในบรรดา Legendary เนี่ยน่าจะเป็นคุกกี้ที่กากที่สุดในบรรดาคุกกี้ Legendary นะตอนนี้ครับนะตอนที่อัดคลิปนี้ฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าจากคุกกี้ Legendary ที่กากที่สุดในเกมอะไรเงี้ยพออัปเดตแล้วจะเวอร์วังขนาดไหนฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้คลิปนี้เนี่ยเป็น milestone เป็น milestone นะครับว่าแม่แต้มมาขนาดไหนเชียวซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีสัตว์เลี้ยงคู่ของมันนะผมก็เลยคิดว่าน่าจะใช้เป็นเอาเข้าทีมหน่อยแล้วกันมังกรพายุหมุนแล้วกันนะครับ อ่าโอเคโอเคตีฟ้าฟ้าแล้วก็เราผับสองนี่อ่ะจัดไปน้องโอแล้วกันมันจะได้เข้าเซตนะครับกดเลยนะครับอ่าลืมเปลี่ยนสมบัติเลยเราต้องจัดแต้มให้นางเยอะๆหน่อยนะครับก็จะเริ่มเป็น เอาเป็นอะไรดีเอาดาบนี่ก่อนแล้วกันสมบัติดาบนะครับ อีกอันนึงเนี่ยผมว่าเราเน้นเล่นง่ายไว้ก่อนนะครับเอาเป็นเจ้าตัวไข่ไดโนเสาร์แล้วกันครับ ไข่ไดโนเสาร์นี่นี่นี่เซตนี้เลยนะครับแต้มเนี่ยผมจำว่าผมเคย random set มั้งแต้มมันน้อยมากก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเท่าไหร่น่าจะไม่ถึงร้อยล้านมั้งอ่ะไม่รู้ไม่รู้นะครับมาดูกันอีกทีเพื่อความชัวร์ นี่โอ้โหแต่เนี่ยดู skill skill มันก็คืออ๋อพุ่งแล้วก็ยิงเยลลี่ของมันนะผมว่าถ้ามันมีปรับเนี่ยโอ้โหอ่ะลองลองเดากันเล่นๆหน่อยว่าถ้าคิดว่านางฟ้าทะเลมันมีการปรับความสามารถเนี่ยมันจะปรับเป็นยังไงไม่รู้มันจะปรับป่ะนะคือผมว่าถ้ามันไม่ปรับความสามารถมันก็ปรับแต้มแหละแต่ผมลึกๆคิดว่าน่าจะมีการปรับนะแต่ส่วน candy พิเศษเนี่ยอย่าไปเดาเลยนะครับขี้เกียจเดาเนื่องว่าผมคิดว่าน่าจะมีหลอดเล็กเพิ่มอีกหลอดหนึ่งนี่แหละต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งสมมติว่าหลอดเล็กเต็มปุ๊บยิงไอ้คลื่นฟ้าๆไอ้ที่มันยิงตุ้มๆฟ้าๆออกมารอบนึงอะไรเงี้ยให้เดานะ เออแล้วก็นอกนั้นแต้มเท่าเดิมเนี่ยเห็นไหมมันจะมียิงหลายช็อตใช่ไหมผมว่ามันน่าจะมีหลอดเล็กขึ้นมาแล้วก็ยิงหลอดหลอดเล็กอีกช็อตหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเออ น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นผมเดาได้แค่นี้เขาเรียกว่าความสร้างสรรค์เนี่ยคิดไม่ออกนะครับ <laughs> มาดูแต้มโอ้โหแต้มแต้มนี่ยังไม่เท่าตัวใหม่ๆใช้ skill ทีเดียวเลยตัวใหม่ใช้ skill ทีเดียวแบบว่าสี่สิบล้านห้าสิบล้านอะไรอย่างงี้โอ้โหอันนี้วิ่งมาจะขึ้นบน time แล้วยังไม่ถึงสี่สิบล้านเลยนะครับนะไม่เป็นไรทนไว้อีกทนไว้อีกแค่ประมาณกี่อาทิตย์เองนะครับอีกประมาณอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เพราะว่าอัปเดตตัวนี้จะมีมาวันที่ประมาณวันที่เท่าไหร่วะแปดเก้าสิบประมาณนี้ครับประมาณต้นต้นเดือนของเดือนแปดนะครับนะ อดทนไว้นะลูกนะครับลูกไม่โดนแกงแล้วรอบนี้ผมเห็นนะคลิปรอบที่แล้วว่ะโอ้โห นางฟ้าทะเลโดนแกงอ่ะน่าสงสารมากตอนที่เขามีอัปเดตเจ้าตัว ไอ้ฉลามกับกัปตันไอซ์อะครับเขาจะมีในคลิปบอกว่าเอ้ยยังไม่ถึงคิวของเธอนะอะไรเงี้ยโอ้โหในคลิปนั้นแบบโดนแกงหนักรอบนี้ก็ไม่โดนแกงแล้วนะครับแล้วก็ผมว่าปรับอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ใช้ความสามารถน่าจะดูดพวกหมีลุงด้วยนะคิดว่านะคิดว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ Legendary หลายตัวก็ดูดนะครับหลายๆตัว อืม ตัวนี้ถ้ามันไม่ดูดเดี๋ยวมันจะไปสมศักดิ์ศรีเป็น Legendary นะครับ เนี่ยแล้วถ้าตัวนี้ปรับเนี่ยมันจะเหลืออะไรเหลือแม่มดอ่ะ <laughs> แม่มดนี่เหงาอีกตัวเลยนะอ่าอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับแต่แค่อนาคตอันใกล้นี้ก็จะเป็นเจ้าตัวนางฟ้าทะเลนะครับ นี่ฟึบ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  เนี่ยพอมันไม่ดูดหมีลุงเนี่ยมันก็จะมีจุดที่แอบมีความเล่นยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเราเก็บหมีลุงพลาดหรือเก็บไม่ได้แต้มมันก็หายไปพอสมควรนะผมคิดว่าเขาปรับใหม่ก็น่าจะปรับให้ดูดหมีลุงได้แหละนะครับแต่ผมอาจจะเดาผิดก็ได้นะขนาดเดาเดาสัตว์เลี้ยงยังเดาผิดเลยตอนแรกเดาว่าจะมาแค่คุกกี้กับ candy ใช่ไหมโอ้อันนี้มาสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับก็แหกไป <laughs> ฟึบฟึบ โหแล้วแบบ combo โบนัสนี่ผมว่าชัวร์ๆเลยก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่ของมันอะไอเนี่ยเขาเรียกว่าเยลลี่อะไรนะลืมแล้วนะครับที่มันปล่อยตอนใช้ skill อ่ะเออแต่มันใช้ skill บ่อยอยู่นะผมรู้สึกนะ รู้สึกเป็นตัวที่แบบว่าแป๊บๆก็พุ่งแป๊บๆก็พุ่งอะไรเงี้ย เออแล้วถ้ามันพุ่งทีแล้วเพิ่มเลือดโอ้โหแบบนี้เจ๋งมากนะมันพุ่งบ่อยอะไรเงี้ยนะครับ นี่ฟึบ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจจะไฮมากว่านางฟ้าทะเลเนี่ยเฮ้ยพี่มันจะโหดไหมครับอะไรเงี้ยผมจะบอกก่อนว่านางฟ้าทะเลเนี่ยผมคิดว่าโหดแน่นอนแต่ถามว่าจะโหดที่สุดไหมไม่กล้าตอบแต่ถ้าใครจะปั้นนางฟ้าทะเลผมจะบอกว่าปกตินะเวลามี Legendary Update อะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเดิมอัพใหม่ตัวใหม่อัพเดิมตัวอะไรมีสัตว์เลี้ยงอะไรอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณไม่ได้มีของเต็มอยู่แล้วอะมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่สมมติว่าคุณมีนางฟ้าทะเลเลเวลสามอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่ตี candy ไม่มีสัตว์เลี้ยงผมว่าก็ไม่เท่าไหร่หรอกหลังจากอัปเดตนะเออ คือมันโหดแน่ถ้าคุณแบบว่า candy เลเวลห้าแล้วก็สัตว์เลี้ยงเลเวลห้าอะไรเงี้ยเอออันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันคงยากนะครับทำแบบนั้นยากนะเออ อันนี้ไม้สองแล้วครับโหเมื่อกี้เราจบที่หนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับสำหรับไม้แรก อ่า ไปครับ ตอนนี้จะสองร้อยล้านโอ้โหแต่แบบว่านางฟ้าทะเลมันก็ทำระยะมาไกลอยู่นะ ดูดิน้องโอเราโหวิ่งมาไกลมากพอดีน้องโอนี่พอเราเล่นกับเซตสับปะรดมันไม่ได้ไกลขนาดนี้นะเนี่ย โหแค่แบบว่าแค่ความสามารถเดิมๆของนางฟ้าทะเลมันก็ มันก็เขาเรียกว่าอะไรนะดูน่าสนใจดีนะเออมันทำระยะได้นะครับ โอ้ผมจะหาจุดสไลด์ตรงไหนดีอ่าตรงนี้ลืมไปเลยว่าน้องโอต้องสไลด์นะครับ ไปน้องโอ โอ้โหว่ายเสร็จโอ้โหดูดิเฮ้ยเราชนะกัปตันไอซ์เว้ยเออกัปตันไอซ์เขาก็ผมว่าก็น่าจะกดไปเล่นขำๆอะนะครับ โอ้ไม่ถึงหายไปประมาณน่าจะล้านหนึ่งมั้งนะครับโอเคแต้มประมาณสองร้อยหกสิบนะครับมาดูกันว่าหลังอัปเดตจะไปสี่ร้อยเท่าไหร่ถ้ามันไม่มีการปรับด่านหรือปรับแต้มอะไรแบบนี้ผมว่ามันเกินสี่ร้อยอยู่แล้วแหละไอ้นางฟ้าทะเลนะครับแค่ไม่รู้ว่าสี่ร้อยเท่าไหร่ผมว่าสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบไปนะครับถ้าเขาไม่มีการปรับแต้มนะเพราะว่าตัวนี้มาสมดุลก็พังอีกรอบหนึ่งแน่นอนวันนี้สำหรับนางฟ้าทะเลก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไว้รอกับการอัปเดตต้องบอกก่อนว่านางฟ้าทะเลไม่ได้มาในการอัปเดตซีซั่นห้าครั้งแรกนะมันจะตามมาอีก patch หนึ่งนะครับผมอีก patch หนึ่งโอเคไว้เจอกันสวัสดีครับ